โปรดฟังอย่างตั้งใจ
เมื่อไหร่สวดมนต์
กองไฟ สุมควายตามคอ ยัง
ไอ้นี่เก็บตกดีว่ะไอ
คงไม่มอดดับดอก
เอานั่ง
จันเอ่ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า
ช่วย เป่า
สุมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรา
ปาล์ม บอกพี่เลยนะมือจะตกมาเนี่ยบอกพี่เลย
นอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา ให้ เมืองไทย
พี่เสขา
ว่าพี่แอด
เอาพี่เปลี่ยน
ไม่นานลูกพี่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่ เออ
ถ้ากูจะเอินพี่แอดกูจะเอินป๋าแอด
ขอบคุณเสียงปรบมือที่เงียบสงบนะครับแล้วก็ กำลังใจ ที่ไม่ได้ตั้งใจเต็มใจส่งมา ชอบก็กดไลค์กดเลิฟ ปักตะไคร้ให้